วันนี้สามีอยู่ซื่อตื่นเช้ามาบอกเธอเธอไปเที่ยวกันไหม ว่าซานตกใจเบิด
Wow.
ที่ตกใจบ่แม่นอะไรหรอก แต่งตัวบ่ทันฟ้าวฟ้าวเราก็ฟ้าววิ่งผ่านน้ำแล้วฟ้าวแต่งตัวยังไหวพุ่นนะ มุ่งหน้าไปที่เขาค้อพะนะ จากนั้นเราก็ตรงไปที่เขารังค่ะ เขารังที่ทรหดมากๆ เมาตลอด นั่งรถไปสักพักหนึ่งเริ่มหิวข้าว เลยพากันมากินข้าวอยู่บนตีนเขารัง แต่เดินเข้ามาคือร้านปิดแท้ละคือเงียบเงียบหรือเรามาแต่เช้าไป ร้านนี้เขาชื่อว่าร้านระวังหลังพุ่นนะชื่อเป็นตาหน้าย้านแท้ มื้อนี้ลมแรง เอ้า คนในร้านก็เปิดแอร์ให้อีก หนาวก็หนาว อีบอกให้เขาปิดให้ดีบ่ฮึบ่เป็นหยังช่างมันเถาะ หลังจากที่ทางร้านเอาอาหารมาให้กิน ก็เลยลืมถ่ายรูปซ้ำฟ้าวฟ้าวย้านบ่ทัน แต่ก่อนไปต้องทำธุระให้เสร็จสมบูรณ์ก่อน จุดประสงค์ของเพิ่นก็คือมารายงานตัว 90 วันนี้เองสำหรับชาวต่างชาติที่อยู่นานๆ หรือทำวีซ่าปีก็ต้องมารายงานตัว 90 วัน ทุกๆ 90 วัน แต่ว่าถ้าเกิดใครบ่สะดวกเขาก็จะมีให้จ่ายรายปีไป อย่างนั้นก็มีง่ายดี ชาวต่างชาติเขาจะเคร่งครัดมากเรื่องพวกนี้ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่เกิน 90 วันบ่มารายงานตัว ก็ overstay สิคะ
Wow.
ต้องออกไปเสียด่านข้างนอกค่ะ เรียบร้อยเลย เจอมาแล้ว ในขณะที่เดินทาง ก็ขออนุญาตเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะเตรียมตัวจะต้องไปต่อค่ะ ระยะทางการเดินทางมาเพชรบูรณ์ก็ 40 กิโล ต่อมาจากเขาค้ออีก 20 กิโลก็เป็น 80 กิโลค่ะ อ่อนแอแลอยู่เด้อพี่น้อง เดินทางมาสามีบ่ขับรถบันยะบันยังเลยค่ะบ่ดูหน้าเมียแดว่าเมาขนาดไหนแล้ว งานนี้บ่ต้องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ แค่ขึ้นรถก็เมาแล้วค่ะ ดูดูดูขับรถยังกับขับรถแข่งพะนะ โอ้โอ้อีฮากออกมาเป็นผัดกะเพราแล้วสู วันนี้คือรถโล่งดีแท้
อ๋อ วันนี้เป็นวันธรรมดานี่เอง ถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอย่าฟ้าวมาเด้อสู
รถหลายขนาด ยิ่งอาทิตย์ที่แล้วรถแก๊งน้ำบ่อาบมาเต็มถนน มอเตอร์ไซค์ทั้งนั้นค่ะสำหรับใครที่บ่ชำนาญทางก็ค่อยๆขับเด้อเพราะว่าโค้งมันเยอะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากๆ เพราะคนบ่ชำนาญทาง แล้วก็ขับรถไวพร้อม ด้วยความปรารถนาดีจากคุณเก๋แฟนเพจนะ ตอนนี้ก็เข้าไปในซอยที่จะเข้าไปวัดผาซ่อนแก้วแล้วค่ะ ค่อยๆขับไปเรื่อยๆ ทางมันจะแคบหน่อยนะ มันจะมีหลายทางเข้า ก็แล้วแต่ว่าเข้าทางไหน เข้าทางใจก็ได้นะบ่ได้มาแค่แป๊บเดียวพัฒนาขึ้นอีกแล้ว จากร้านค้าผุดขึ้นมาอีกตรงไหนอีกก็บ่รู้เยอะแยะมากมาย มีตลาดสดขายของแมวด้วยนะพวกเธอ ถ้าใครกลับทางนี้ก็อย่าลืมแวะ ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านเด้อ แต่ผู้พักคงบ่ออกทางเก่าหรอก เว้าไปเว้ามาก็ใกล้อีฮอดวัดแล้วตัวนะ วันนี้โชคดีโชคดีบ่ค่อยมีคนรถก็บ่ค่อยมี ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอุณหภูมิ 28 องศาค่ะบ่หนาวเลยแต่อากาศดี ถ้ามาช่วงฤดูฝนน่ะจะเห็นหมอกสวยมากๆ แต่ตอนเนี้ยมันเป็นหน้าหนาวแล้ว ก็จะบ่ค่อยเห็นหมอกเท่าไหร่ ห้องพักต่างๆ สถานที่เที่ยวต่างๆ ก็เริ่มเตรียมงานแล้ว เพราะว่าเข้าอากาศหน้าหนาวก็จะมีคนหลั่งเข้ามาเที่ยวเยอะแยะ ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาว ถ้าใครชอบบ่วุ่นวายก็มาวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ ถ้าหนาวอีกนิดเหมาะสำหรับการกางเต็นท์เลยสู กอดกันอุ้มปุ้มดีคัก ข้างหน้าก็จะหาทางจอดก่อนเด้อค่ะ อาจจะมีคลิปที่ 2 ที่ 3 นะคะ เพราะว่าวันนี้ถ่ายไว้เยอะเลย ไปละ ไปละ ไปหาที่จอดรถก่อน ฝากตามคลิปถัดไปค่ะ